ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะฟี่เนาะก็เลยกลับมาเล่นซะหน่อยได้กัน เอาเป็นว่า นะหวังว่าทุกคนจะจำฟี่ได้กันแล้วกันนะ <laughs> เอาละอย่างที่หน้าปกคลิปมันก็บอกเนาะก็คือเล่น Old Friend กับ Ladies Night นะโอเคแล้วนี่ก็เล่น Old Friend ไปก่อนก็แล้วกันหวังว่า Old Friend ก็จะง่ายๆแหละนะง่ายๆ ง่ายพอโอเค เริ่มตาที่ 3 โดยรอบนี้ฟี่จะพาเป็น coin กับ แบตเตอรี่ไปนะ ง่ายๆหน่อย ซึ่งโดยการเล่น Old Friend เนี่ย ฟี่แนะนำว่าให้เก็บ coin ให้ครบ 10 แล้วไปซื้อ Dead Coin จากนั้นก็เอามาปัด Foxy ทิ้งนะจ๊ะ เพราะรู้สึกว่า <coughs> ถ้ามี Foxy มันก็จะลำบากหน่อยนะ ส่วน Toy Freddy กับ Marionette เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ยากขนาดนั้นนะเนาะเดี๋ยวฟี่จะบอกวิธีละกันว่าจะรับมือกับ Toy Freddy กับ Marionette ยังไงรวมถึงรับมือกับ Toy ไม่ใช่ Toy รับมือกับชิกะด้วย เริ่มที่ Toy Freddy ก่อนดีกว่า ซึ่งเจ้าตัว Toy Freddy เนี่ยก็คือถ้าที่ทุกคนรู้นะ ก็คือถ้าไม่ไปคุมเกมมันหาก็คือนางก็จะ game over แล้วนางก็จะมาตบเรานะ ซึ่งมีวิธีที่จะให้นางมาช้าลงนะทุกคนก็คือ ให้เรานั้น เปิดกดอุณหภูมิ พยายามทำให้อุณหภูมิอ่ะต่ำที่สุดเอาง่ายๆคือพยายามทำให้อุณหภูมิน่ะคงที่อยู่ที่ 60 ถ้าทำไม่ได้ก็ให้อุณหภูมิมาให้ถึง 70 ก่อนแล้วค่อยลดลงประมาณนั้นแหละ ส่วน Marionette กับชิกะใช้หลักการเดียวกันจ้ะก็คือ Marionette จะต้องปั่นกล่องเสียงใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ต้องปั่นหรอกนะ ให้ว่าเรากดที่ global music box นะแล้วไอ้กล่องปั่นนะมันก็จะเพิ่มให้เองนะ ส่วนชิกะนะก็นั่นแหละ ก็คือถ้าพวกเราไม่ไปปั่นเพลงนางนางก็จะไล่เชือดพวกเรานะ แต่ว่าถ้าพวกเราเปิด global music box อ่ะ นางก็จะไม่มาเชือดพวกเรานะจ๊ะ และจะทำให้พวกเราอ่ะมีเวลามากขึ้นเนาะจะทำให้แบบรอดง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นน่ะ น่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมฟี่ถึง กด global music box ตลอดเลยก็เพราะว่ากรณีที่หนึ่งก็คือการไม่ให้ ตัวมาริโอเน่ตัวหลอดมาริโอเน่ให้มันลดลงส่วนกรณีที่สองก็คือการให้ชิกะนั้นโจมตีเราช้าลง ใช่ประมาณนั้นแหละ โอเคจำไว้นะทุกคน step 1ซื้อ coin ตบฟ็อกซี่ step 2ปั่น global music box step 3ทำให้อุณหภูมินั้นคงที่ให้ได้ 60 แค่นี้นะ จำง่ายๆเนาะ3 step ง่ายๆในการเล่นนะจ๊ะอ๋อลืมไปแล้วก็แคมราอุ้ย อีนกแก้ว <laughs> อยากจะบอกเลยนะคะว่าอีนกแก้วเนี่ย อุบาทว์มากเลยนะคะ เธออย่าหาว่า อย่าหาพึ่งอีนกแก้วนี้เด็ดขาดนะคะ อีดอกตายไปไอ้พวกธรณีพวกนี้ก็อีนกแก้วนี่เฮี้ยนี่นี่แหละ เอ้ยจะบอกให้ แล้วก็เมื่อกี้มีใครทันสังเกตเห็นบ้างตอนที่ท่อลมมันขึ้นแป๊บแป๊บสีแดงอ่ะ ก่อนที่ฟี่จะกดปิดท่อลมนะ ฟี่ก็จะกดปิดประตูซ้าย แล้วก็จากนั้นก็จะกดปิดท่อลมด้านบนนะจ๊ะเพื่ออะไร เพื่อกันเฟรดดี้มาประตูซ้าย ฉะนั้นก็กันอีพวกที่มาจากท่อลมด้วย และดูตรงแคมราตรงนี้นะจ๊ะ ฟี่จะกดที่ cam 02 ตลอดเลยนะเพื่ออะไร เพื่อกันไม่ให้เบบี้ไนท์แมร์บอนนี่หรือว่าไนท์แมร์แมงเกิลอ่ะ มาโจมตีเราได้นะจ๊ะ คือพวกที่ใช้ตุ๊กตาไล่อ่ะ สามารถทำด้วยวิธีดีได้นะจ๊ะ สุดยอด และใช่จ้าเพราะเราก็ใกล้จะถึงความจริงและอีกกี่ เท่าไหร่วะเออช่างมันเถอะเนาะเออเอาเป็นว่าก็ดูเพลินๆไปแล้วก็แล้วกันแล้วก็นะ ซึ่งเอาจริงๆถามว่า Old Friend Challenge อ่ะมันก็ยากไหมถามว่าถามฟี่นะ ยากจ้ะแต่ถามว่ายากรองลงมาจาก Chaos ไหมฉันว่า Chaos น่าจะยากกว่า แต่ว่ามันก้ำกึ่งอะระหว่าง Chaos กับ Old Friend อะเธอ Chaos อะมันตัวละครเยอะก็จริงอะแต่ว่าแบบแต่ละตัวที่เอามาก็คือว่าโอ้ย easy ทั้งนั้นเลยอะ แต่อย่าเพิ่งโวยฟี่นะจ๊ะเพราะฟี่ก็ไม่ค่อยได้เล่น Chaos เหมือนกันไม่ค่อยแบบไม่ใช่ไม่ค่อยได้เล่น ไม่เคยเล่น Chaos แหละ เออแล้วก็ลืมบอกไปเรื่องพลังงานนะจ๊ะก็กรุณาควบคุมพลังงานให้ดีนะจ๊ะถ้าเธอเป็นพวกที่แพ้ขี้ panic เหมือนฟี่นะก็นั่นแหละพลังงานก็ใช้คุ้มเลยนะเออใช้ถึงแบบ10%ใช้ถึง5%ไปเลยเออใช่ แต่ถ้าใครแบบว่าเก่งหน่อยก็คุมพลังงานให้ดีหน่อยก็แล้วกัน แต่ว่าเอาจริงๆนะคนเก่งๆอ่ะที่เล่นแบบ FNAF อ่ะส่วนใหญ่พลังงานอ่ะเขาจะเล่นจนเหลือ 10% 5%อะไรพวกนี้นะแล้วพอถึงเวลานั้นอ่ะก็คือแบบว่าเช้าพอดีเลยเธอเออแล้วฟี่ก็แบบดูแบบเออเขาเล่นเก่งเนาะเออใช่รอดเนาะเออ แล้วก็ลืมบอกไปถ้าเจอ Springtrap มาอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะจ๊ะก็อย่ารีบปิดก่อนนะจ๊ะให้เราปิดก็ต่อเมื่อเราจะสับกล้องนะไม่งั้นมันจะเปลืองพลังงานสุดๆเลย โอเคก็เล่นมาจนใกล้จะเช้าแล้วว่าแต่พวกแก่ๆนอกจากเฟรดดี้หายไปไหนวะ
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, "It's better than yours." Damn right, it's better than yours. I can teach you.
แหมอีนี่ก็มาบ่อยจังเลยนะจ๊ะ สถิติ FNAF ที่ตัวละครที่มาบ่อยที่สุดไม่ใช่พวกกระต่ายนะจ๊ะ แต่มันคือทอย KFC ฟี่พูดพร่ำเพิ่มอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย เออเห็นไหมเนี่ยเช้าละ เออ เอาเป็นว่าฟี่เล่น Old Friend ผ่านนะจ๊ะ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่มีดาวหรอก ว่าแต่คลิปมันจะสั้นเกินไปไหมวะ เออ คลิปน่าจะสั้นเกินไปแหละอาดูจากหน้าปกคลิปนะจ๊ะว่าฟี่ไม่ได้เล่นมาแค่ challenge เดียวฟี่จะมาเล่นโหมดของพวกชะนีโอ้ยอะไรเนี่ย ที่กันผีอามา Ladies Night ก็น่าจะชิลๆแหละเนาะโอเคเริ่มเลย สิ่งที่ทุกท่านจะได้เห็นต่อไปนี้ก็คือความพินาศและความอุบัติอะไรในระดับที่ 7 นะจ๊ะ โอเค
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า
แล้วใส่เด็กผีพรีเมียมมันมาพระอะไรมาโอ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยคือก็รู้นะว่าฉันอยากเจอตัว secret แต่มันนี่มันมากเกินไปโว้ยอีพวกงั่ง เอาดีฟี่ก็เล่นได้อยู่นะ ถ้าเกิดว่า <coughs> ไม่มีไอ้นี่มาคอยคุมหัวฟี่อยู่อะ
ช็อตนี้กูตาย กูสิ้นพระชนม์ กูน็อก กูปรินิพพาน กูถึงแก่กรรม กูถึงอนิจกรรม กูถึงชีพิตักไซ กูสิ้นลม กูสิ้นบุญ
โอ้ยไม่เกณฑ์ขึ้นตายเพราะสแคปเบบี้ประมากับตัวที่ไม่ประมา น่าจับโยนลงกองไฟมากเลย ซึ่งการที่จะเล่นใน Challenge Ladies โอ้ย เจเจไวนะมึง ซึ่งการที่จะเล่นใน Challenge Ladies ใน 3 ได้เนี่ยก็ ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ คือฟิกก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะมันเป็นจากความเคยชินนะเธอมันก็ไม่ได้ยากเหมือนกับโอฟรีนะที่ฟิกจะต้องมาอธิบายอะเธอ เอาเป็นว่าก็ทำคล้ายๆกันนั่นแหละ นะ Step 1 ก็คือซื้อเหรียญมาให้ครบ 10 เหรียญจากนั้นก็ไปซื้อเด็ดข้อจากนั้นก็เอามาตบ Funtime Foxy นะจ๊ะ Step 2 ก็คือ ตรงท่อตรงคอยปิดนะจ๊ะ Step 3 เหมือนกันเลยชิกะต้องเปิด Global Music Box Step 4 ก็คือดูอีพวกนี้ใช้ตามอง อีเด็กผี ถ้าถามฟีว่าใน Ladies นะเราควรจะระวังอะไร เราควรระวังแจ็คโอชิกะจ้ะ แล้วก็ Funtime Foxy นะ Funtime Foxy บอกเลยว่าเป็นตัวที่แฟนๆเกลียดมากเลยถ้ามาเล่นใน FNAF Ultimate Custom Night นะก็คือชีรับมือยากจ้ะเอ้ย
กูมาแล้วนะ
ช็อตกี่ 3 2
โอเคฟี่คือเธอนอกเรื่องเยอะไปละเอามาเข้ากับเกมหลักจริงๆดีกว่า ก็ฉันไม่รู้จะพูดอะไรนี่นะพูดไปเรื่อยนี่แหละง่ายดี เอาล่ะปีนี้ก็จะเป็นปีที่ 11 ของ FNAF ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะจะถามฟี่ว่าฟี่ชอบอะไรในตัวของ FNAF หรอ ฟี่ชอบตรงที่ว่าแบบ FNAF มันสนุก มันจะพูดว่าสนุกไหมมันก็สนุกแต่ว่ามันก็แอบน่าเบื่อสิ่งที่ฟี่ชอบจริงๆไม่ใช่เพราะตัวเกมหรือตัวเนื้อเรื่องหรอกจ้ะฟี่ชอบหุ่น animatronic พวกนี้ และก็แฟนๆก็จะรู้ดีว่าการที่เราคอยมานั่งต่อเนื้อเรื่องต่อจิ๊กซอว์ให้มันดูเข้ากันได้มากที่สุดนั่นคือสิ่งที่แฟรนไชส์ FNAF ชอบนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ทำให้ FNAF ว่าอยู่ในใจของเราตลอดเวลาใช่แล้วก็ นั่นแหละพอพูดถึง FNAF แล้วเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยฟี่จะต้องไปดู FNAF ภาค 2 ที่ฉายในโรงให้ได้ เลิศ อุ้ยจ้องตาฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย ช็อตกี ปึ้งกีบวมฟัน <laughs> กลับไปหาบีดาจ้ะกลับไปหาตระกูลอัฟตันอุ้ยไม่ได้สิที่รักฉันก็อยู่ตระกูลอัฟตัน oh my god Rockstar ชิกะกับแจ็คโอชิกะมาเฝ้าหน้าประตูเลยเหรอจ๊ะ เอ้ย sorry นะที่ฉันอะเปิดยังไม่ได้เปิดหิมะอะเธอไม่อะฉันเปิดหิมะแล้วฉันเปิดความเย็นฉันอัดความเย็นใส่เจ้าแจ็คโอชิกะแล้วแต่ฉันลืมปิดประตูใช่แล้วก็ Rockstar ชิกะนะแค่เราเอาวางป้ายลื่นอะตั้งโง่ๆแบบนั้นอะเดี๋ยวชีก็ไปเองชีกลัวลื่นนะจ๊ะ บางทีฉันก็แบบหัวมันก็ตักกลับฟันนะเพื่อแบบ oh my god และคือสิ่งที่ฉันเสียดายมากที่สุดเลยคืออะไรรู้ปะ Funtime Chica ชิมาถึงก็นั้นเลยเหรอ คือ Funtime Chica ฉันอยากรู้ว่าถ้าไปอยู่ใน SL อ่ะจะรับมือยังไงอ่ะเธอ คือถ้า Funtime Chica ไปอยู่ใน SL อ่ะน่าจะ so hot มากเลยอ่ะเธอคิดดูสิ และเสียดายอ่ะเหมือน <laughs> และคือแบบว่าแบบคุณสกอตอ่ะคือเหมือนนางอ่ะว่าแบบไม่ค่อยให้ซีนกับชิกะสักเท่าไหร่แล้วก็ชิกะจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเหมือนกับอีพวกชายแท้3ตัวในแก๊งนะชิกะก็เลยดูดอยๆนะทำให้แบบว่าคุณสกอตก็เลยคิดได้เดียวว่าในเมื่อลูกสาวที่เขาสร้างมาเนี่ย ดูแบบไม่มีซีนก็เลยแบบว่าแบบสร้างพล็อตเรื่องของซูซี่ให้ไปเลยเดี่ยวๆแบบว่าไม่ต้องมีซีนอีเกรเบรียลเจเรมี่ฟิตไม่จ้างฉันจ้างให้ซูซี่อย่างเดียวเลยแล้วก็สร้างให้เนื้อเรื่องซูซี่เศร้าๆหน่อย <laughs> เธอ เดี๋ยวดูความที่นางมัน เมื่อพูดถึงชิกะเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องเนื้อเรื่องคร่าวๆเกี่ยวกับซูซี่แล้วก็ภูมิหลังของนางด้วยนะเริ่มเลยดีกว่าซูซี่เป็นเด็กคนที่สองที่วิลเลียมเชือดนะจ๊ะหลังจากนั้นเมื่อซูซี่ตายไปปุ๊บ มาริโอเนตก็เป็นคนนำดวงวิญญาณของเธอนั้นไปใส่ในหุ่นของชิกะ และใช่ มาริโอเนตนั้นโดนสิงโดยชาลีคือเหยื่อคนแรกของวิลเลียมจ้ะแล้วก็ถ้าอ้างอิงจากในภาคนี้ภาคที่ฉันกำลังเล่นอยู่เนี่ย วิทเลชิกะนั้นชีได้พูดว่า I was the first I have seen everything ที่แปลว่ากูรู้ค่ะกูเห็นทุกอย่างเพราะกูเป็นคนแรก I'm the first ประหนึ่งป้าข้างบ้านอะไรประมาณนั้น เธอและความ dark ที่คุณสกอตได้ใส่ในเรื่องนี้คืออะไรรู้ปะ ก็คือซูซี่อ่ะชีมีน้องสาว แล้วน้องสาวนางอ่ะแบบว่าแบบสนิทกับนางมากเลยแบบเป็นคู่แบบคู่สองพี่น้องน่ารักคู่นึงเลยอ่ะเธอไม่เหมือนฉันกับพี่สาวเอฉันตบกันตลอดเวลาตบกันทุกวันเข้าเรื่องเข้าเรื่องลืมบอกไปเลยว่าน้องสาวของซูซี่ชื่อซาแมนธานะจ๊ะและมีอยู่คืนหนึ่งที่ซาแมนธาได้นั่งเล่นตามห้องนอนของเชียเล่นตามปกติโอ้และไก่มาขันอะไรตอนนี้เนี่ย จากนั้นน่ะซาแมนธาก็ได้เหลือบไปที่หน้าต่างและพบว่ามีเงาขนาดใหญ่แบบว่าแบบยืนจ้องเธอที่หน้าต่างเนาะแล้วก็ซาแมนธาก็แบบว่าด้วยความที่เป็นเด็กอะขี้สงสัยอะอยากใส่ใจนะก็เลยแบบว่าแบบแง้มเปิดประตูหน้าต่างดูแล้วก็ปรากฏว่าเจอชิกะในสายตาที่ดูหิวกระหายสุดๆสายตาพร้อมเชือดสายตาพร้อมโจมตีพร้อม attack มากเลยอะนั่นแหละ แล้วก็จากนั้นด้วยความที่ซาแมนธาแบบเหมือนมีสัมผัสที่6อะนะแบบว่าสัมผัสที่แบบมี sense นะเนาะนางก็เลยแบบว่าอุ๊ยรู้เลยว่านี่คือพี่สาวของฉันแน่เลย แล้วก็จากนั้นอะซูซี่ที่อยู่ในหุ่นของชิกะนะเหมือนแบบได้บอกนะว่า เฮ้ยนี่ซาแมนธามาอยู่กับพี่นะพอดีพี่อยากอยู่กับหนูมากเลยเรามาอยู่ด้วยกันเถอะนะซาแมนธาก็แบบว่าอุ๊ยทำไงดีอะทำไงดีอะคิดถึงพี่สาวเหมือนกันแต่ว่าแบบแม่ก็บอกว่าห้ามไปตามคนแปลกหน้านะก็เลยแบบว่าแบบตอนแรกก็ไม่อยากจะไปนะแบบประดุจเจ้าหญิงออโรรานะแบบว่าลักเจ้าชายเข้าถ้ำ แต่ว่าสรุปว่าซาแมนธาได้ไปกับชิกะไหมไม่และคลิปฉันก็ใกล้จะจบแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบายนะจ๊ะไปละ